ครับสวัสดีครับสินค้าแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ดับเบิลยู บี ยี่สิบ เอ็กซ์ ที นะครับตัวนี้เป็นสี่แรงนะครับตัวนี้เป็นมือสองน้องของใหม่เลยนะครับสภาพสวยใสกริบนะครับเจ้าของเดิมใช้งานน้อยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ถังเว้านะครับ มาพร้อมใช้กับแท่น ของ Honda เรียบร้อยนะครับตัวนี้ตัวปั๊มเป็นปั๊มสองนิ้วนะครับปั๊มของมันก็จะปั๊ม Honda ไว้นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองพร้อมใช้งานนะครับสวยงาม นะพร้อมรับประกันสินค้าสามเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คนะครับ ดึงคันเร่งสตาร์ทนะครับ เมื่อติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ เดินเบาเงียบๆนะครับ พร้อมใช้งาน ท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ ทักเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสวยงามนะครับ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยนะครับ Honda แท้นะครับรหัส จี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ อย่างแจ่มอย่างสวยนะครับ ทักเข้ามาได้เลยพร้อมจัดส่งนะครับ สวัสดีครับ